สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลแล้วก็ชาวส่องนะคะ ชาวสปปลาวแล้วก็ชาวไทยนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตานะคะ ช่องดูดวงน้องใหม่ตอนนี้ก็เดือนที่สองแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องของอาจารย์ณรีก็จะเป็นการดูดวงไพ่ทาโร่นะคะ ด้วยหลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็ศาสตร์ของไพ่ยิปซีแบบตะวันตกนะคะ ใครที่รู้ราศีแล้วก็ลัคนานะคะ ตามแบบของตะวันตกหรือของไทยเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะดูได้นะคะ แต่ว่าถ้าในแบบของอาจารย์อาจารย์ก็จะแบ่งเป็นราศีตุลคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ แต่ใครที่ยังไม่รู้ลัคนานะคะ สามารถที่จะเอ่อ ลงวันเดือนปีเกิด ปีพศเกิดนะคะ และเวลาเกิดนะคะ ในช่องของคอมเมนต์นะคะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะตอบกลับไปนะคะ ว่าคุณอยู่ในลัคนาอะไร แล้วก็สามารถที่จะดูได้นะคะ ทั้งลัคนาและราศีควบคู่กันไปเพื่อความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ ลองดูกันนะคะว่าในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ต้องเขาเรียกว่า Happy Birthday ด้วยใช่ไหมคะ ชาวราศีตุลนะ จะมีครบรอบวันเกิดนะคะ ในบางท่านแล้วนะคะอ่ะก็ขอให้มีความสุขสมหวังในช่วงวันเกิดของชาวราศีตุลนะคะ ขอให้มีชีวิตใหม่ๆ แล้วก็มีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณอยากจะทำ คุณอยากจะเริ่มต้นนะคะ ขอให้หลังวันเกิดปีนี้นะคะ เป็นช่วงชีวิตที่ดีนะคะ เป็นชีวิตที่ขาขึ้นของชาวราศีตุลนะคะ ค่ะ อาจารย์ณรีก็เป็นกำลังใจให้นะคะ มาดูกันนะคะว่างานเงินสุขภาพความรักนะคะ จะเป็นไงบ้างในเดือนตุลาคมนะคะ ขึ้นมานะคะ ก็จะมีความ <laughs> เก้าถ้วยนะคะ สี่ดาบ นะคะ โอ้ทำไมดาบมาเยอะจังเลยนะคะ มีเอ่อราชินีดาบ ราชินีถ้วยนะคะ มีเจ็ดไม้เท้านะคะ มี The World นะคะอืม และมี The Lover นะคะ มีราชาดาบ อืม แปดดาบ ทำไมดาบมาเยอะจัง มี Temperance ค่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงเดือนนี้จังเลย อืม Tower นะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ บทสรุป หกดาบนะคะ อืม อาจารย์มองว่าชาวราศีตุลนะคะ ยังมีปัญหาอะไรที่มันยังคาใจ มันยังค้างคาอยู่หรือเปล่านะคะ มันมีเก้าดาบ มันทำให้คุณคิดมากอะนะคะ เป็นไปได้ทั้งในเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักเลยนะคะ คุณอยากจะพักอะเหมือนคุณอยากจะหยุดพักนะคะ เหมือน หาความสงบให้กับจิตใจนะคะ แล้วมันก็มีไพ่ของ หกดาบปิดท้ายด้วยนะคะ อืม อยากไปพักผ่อนหย่อนใจ อยากไปหาที่สงบ แล้วก็ใช้เวลาในการคิดใคร่ครวญนะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ มาดูในเรื่องของการงานก่อนนะคะ การงานเป็นไงบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ มีการโยกย้ายงานนะคะ มีการเริ่มทำอะไรใหม่ๆ อืม การเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ อาจารย์มองว่าเมื่อไพ่ Temperance เกิดขึ้น บางคนเนี่ยมีการโยกย้ายที่อยู่ด้วยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในอีกรูปแบบหนึ่งเลยก็ได้นะคะ บางคนมีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะ โยกย้ายที่อยู่เป็น The World นะคะ ไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลเลยนะคะ แต่ The World ตรงนี้มันตกในอุปสรรคนะคะ เพราะนั้นคนที่มีเกณฑ์จะได้ไปทำงานต่างประเทศเนี่ย เหมือนมันดีเลย์นะ เหมือนมันแบบ ต้อง เลื่อนไปนะคะ อาจจะแบบเพราะสถานการณ์โควิดหรืออะไรก็ได้นะคะ มันตกในตำแหน่งอุปสรรคนะคะ อืม เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงในที่นี้ของชาวราศีตุลนะคะ อาจารย์มองว่ามันจะทำให้ อืม ความรู้สึกอะไรที่มันลบๆนะคะ หลายๆเรื่องอะนะคะ มันเขาเรียกว่ามันถูกผ่อนคลายลงนะคะ เพราะว่าพอมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย คุณต้องไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ เนี่ยงานใหม่นะคะ เป็นเจ็ดไม้เท้า เพราะนั้นคุณจะค่อนข้างโฟกัสกับเรื่องงานมากขึ้น พอคุณโฟกัสกับเรื่องงานมากขึ้นเนี่ย เอ่อ ความขัดแย้งอะไรในชีวิตครอบครัวในความรักของคุณเนี่ยนะคะ มันก็เหมือนถูกๆลืมไปบ้างนะคะ มันก็เลยจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า เออ มันมีความสงบสุข หรือว่าการที่คุณโยกย้ายเดินทางไปตรงเนี้ยนะคะ เหมือนกับเป็นการแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็ได้ นะ อืม มันมีไพ่ทั้งแปดดาบทั้งเก้าดาบขึ้นมานะคะ เพราะนั้น สี่ดาบด้วยนะคะ อาจารย์มองว่าระวังปัญหาสุขภาพนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ปีนี้เช็คสุขภาพหรือยังเอ่ยนะคะ เพราะนั้นระวังนะคะในเรื่องของปัญหาสายตานะคะ ความดันโลหิตนะคะ การปวดกล้ามเนื้อปวดหลังปวดไหล่นะคะ อะไรที่เกี่ยวกับในช่องท้องนะคะ โรคกระเพาะนะคะ อืม ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะคะ ความดันเลือด ความดันโลหิตอะไรพวกนี้นะคะ ดื่มน้ำให้เยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะเครียดแต่น้ำที่นี้ไม่ใช่น้ำหวานนะคะ เป็นน้ำสะอาดนะคะ น้ำหวานยิ่งทำให้เลือดข้นนะ เพราะนั้นดื่มน้ำสะอาดก็ทำให้ในเรื่องการไหลเวียนเลือดตรงนี้มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ ชาวราศีตุลดูแล้วเรื่องสุขภาพเนี่ย อาจจะแบบ อืม คุณใช้ร่างกายมาเยอะหรือเปล่า ร่างกายมันล้านะคะ บางทีมันอาจจะฟ้องนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์แบบว่า อืม เหมือนเจ็บป่วยได้นะคะ ต้องเข้าโรงพยาบาลได้นะคะ มี มีไพ่ The Tower เกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ต้องที่สำคัญคือระวังในเรื่องของอุบัติเหตุให้มากๆนะคะ อืม หรือบางทีมันอาจจะมีเรื่องอะไรที่มันเข้ามานะคะ เป็นข่าวร้ายแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราเครียด เรารู้สึกแบบช็อกกับตรงนี้ก็ได้นะคะ ว่ามันมีไพ่ดาบขึ้นมาแล้วมี Tower ขึ้นมาด้วยนะคะ มันอาจจะเป็นอะไรที่มันส่งถึงกันนะคะ อืม ในเรื่องความรักนะคะ ชาวราศีตุลยังช่างเลือกอยู่นะคะ ยังรู้สึกว่าเราต้องรอบคอบให้มากๆกับความรักนะคะ แต่เหมือนกับว่าคุณก็ยังค่อนข้างที่จะไม่ยินดียินร้ายนะคะ กับโอกาสทางความรักที่มันเข้ามาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอาจารย์มองแล้วเนี่ย มันมีโอกาสนะคะในเรื่องความรักนะคะ ใครที่ประคองความรักกันมาเป็นครอบครัวนะคะ ในเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะ แต่ Lover มันเกิดขึ้นในตำแหน่งของคู่ครองนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ยังรักกันดีนะคะ แต่ใครที่เป็นคนโสดเนี่ย เหมือนบางทีถูกใจนะ แต่ทำเป็นไม่สนใจเขาหรือเปล่านะคะ มีโอกาสที่จะพบคนที่ดีนะ อืมส่วนในคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่ The World ตัวเนี้ยมันขึ้นในตำแหน่งอุปสรรค เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าการที่เราจะแบบเหมือนได้เขาเรียกว่า อืม ลงเอยกับคนนี้นะคะ อาจจะยังต้องรอไปก่อนนะ อืม อาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามา แล้วก็อาจจะยังแบบต้องหยุด ต้องหยุดความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องรอเวลานะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลานะคะ มีไพ่ของสี่ดาบเข้ามาด้วยนะคะ ในเรื่องของการเรียนเป็นยังไง การเรียนอาจจะมีอุปสรรคนะคะ ในช่วงนี้ของชาว เอ่อ ราศีตุลนะคะ เอ่อ เหมือนแบบอะไรที่ทำไปแล้วแบบเหมือนยังไม่ถูกใจอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ เหมือนแบบเราก็ไม่รู้จะแก้ตรงไหนจะยังไงนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งนะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเราได้ใช้สติปัญญาต่างๆในการเข้าไปพูดคุยนะคะ ไปแก้ไขปัญหาเนี่ย เราจะเข้าใจมากขึ้น แล้วเราก็จะทำให้มันสำเร็จได้นะคะ ในที่สุดนะ แต่อาจจะต้องเหนื่อยต้องแก้หลายรอบหน่อยนะคะ <laughs> หรือใครที่เอ่อจะติดต่อสื่อสารนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ในช่วงนี้อาจจะถูกแบบให้รอให้รอนะคะ ต้องรอนิดนึงนะคะ บางทีอาจจะยังไม่ได้รับคำตอบคำยืนยันง่ายๆนะคะ หรือชาวตุลบางคนที่รองานอยู่นะคะ งานที่คุณอยากได้เนี่ยยังต้องรอ แต่งานที่คุณแบบยังไม่ค่อยชอบอะยื่นข้อเสนอมาให้อะ เพราะนั้น <laughs> คุณต้องตัดสินใจนะ บางทีคุณก็คิดมาก คุณก็น้อยใจในแบบในโชคชะตาเหมือนกันเนาะ ทำไมอะไรที่เราอยากได้เราน่าจะทำได้ดี แต่มันยังไม่มีโอกาสมาถึงเราสักที แต่อะไรที่เป็นงานที่เราไม่ค่อยอยากทำเนี่ย มาเอามาเอาเนาะ <laughs> นะคะ เพราะนั้นอาจารย์แนะนำว่า อืม อาจจะต้องลองทำไปก่อนนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราทำไปแล้วมันอาจจะเจออะไรในแง่มุมที่ดีแล้วทำให้เราเนี่ยเหมือน เหมือนพัฒนาตัวเองอะนะคะ หรืออาจจะไปเจองานอะไรที่ทำให้เราเห็นลู่ทางก็ได้นะคะ ในการที่จะทำอะไรที่เป็นอาชีพเสริมของเรานะคะ อาจารย์มองว่าอย่างนั้นนะ นั้นก็อย่าเพิ่งปฏิเสธโอกาสดีๆที่มีเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยชีวิตของคุณมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันถึงจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเรายังคงอยู่ที่เดิมๆเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเนี่ยนะคะ มันก็เหมือนกับว่าเราถูกมัดมือมัดเท้านะคะ อยู่ท่ามกลางปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะคะ โดยที่ยังหาทางออกไม่เจอนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตของคุณ นะคะ หรือแม้แต่คุณลุกขึ้นมาแล้วแบบเปลี่ยนลุคตัวเองอะ เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวนะคะ เปลี่ยนทรงผมเสื้อผ้านะคะ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ก็เป็นการแบบแก้เคล็ดได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ระวังคำพูดที่อาจจะเป็นคำพูดที่เอ่ออาจจะฟังดูห้วนๆนะคะ หรือว่าเป็นคำพูดที่เอ่อเราอาจจะพูดไปโดยลืมนึกถึงความคิดความรู้สึกของคนอื่นเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ มันย้อนกลับมาทำร้ายเราทีหลังนะคะ feedback ที่ได้มันจะไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ชาวราศีตุลต้องระวังนิดนึงนะคะอืม โดยส่วนตัวเนี่ยอาจารย์ว่าชาวราศีตุลนะคะ เป็นคนที่น่าจะใช้หลักการเหตุผลอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ อืม เพราะนั้น น่าจะเขาเรียกว่าค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันมีความยากลำบากในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ อาจจะเป็นช่วงเอ่อเดือนที่มันมีอุปสรรคเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้ความสามารถในการตัดสินใจของชาวราศีตุลเนี่ยเหมือนกับว่ามันมันดูด้อยลงไปอ่ะมันดู drop ลงไปนะคะ แล้วก็เลยแบบเหมือนเครียดนะคะ กับเรื่องที่จะต้องตัดสินใจตรงนี้ หรือว่าการตัดสินใจตรงนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนชีวิตของเราแต่เปลี่ยนชีวิตครอบครัวเราไปด้วยนะคะ ก็เลยแบบต้องคิดหนักอะนะคะ หรือมันมีเรื่องร้ายอะไรที่มันเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันที่ต้องให้แก้ปัญหาต้องตัดสินใจนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องมีความเครียดตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ บทสรุปเนี่ยมันก็จะเป็นในไพ่ของหกดาบนะคะ การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแล้วมันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันเขาเรียกว่าไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะ อาจารย์ว่าจบเนี่ยมันโอเคเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวอาจารย์จะ ขอเปิดไพ่ต่อให้นิดนึงนะคะว่าเจ้า The Tower ที่เข้ามาตัวเนี้ยนะคะ มันจะมาออกแนวไหนอะไรยังไงนะคะ ขอ ทำให้ มันเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นทำให้มันกระจ่างนะคะ clarify นิดนึงนะคะ แต่ว่าอาจารย์จะขอเป็นสามใบนะ มี Chariot นะคะ มี เอ่อ อะไรเอ่ย หกถ้วย และมีอัศวินไม้เท้านะคะ อาจารย์มองว่ามันเป็นไปได้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องงานเนี่ย เรื่องงานที่มันเข้ามาเนี่ย มันอาจจะมีอะไรที่เข้ามาแล้วทำให้แบบ เหมือนปุ๊บปั๊บแล้วเราแบบ เฮ้ย มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ มันต้องอะไรแบบนี้เลยเหรอ ต้องลุยขนาดนี้ ต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอนะคะ อาจจะทำให้เราเครียดนะคะ หรือคนรักเก่านะคะ หรือชาวราศีตุลบางทีไปพบรักต่างวัยอะไรหรือเปล่านะคะ มันเข้ามาแล้วมันทำให้แบบ อืม อาจจะเป็นรักครั้งก่อนที่คุณตัดสินใจยาก คุณลืมไม่ได้นะคะ มันเข้ามาแล้วทำให้เราแบบรู้สึกแบบเศร้า รู้สึกหดหู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นปัญหานะคะ เพราะว่าจริงๆตอนนี้อาจารย์มองว่าปัญหาความรักเนี่ย ชาวราศีตุลก็แก้ไปได้เปราะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเหมือนในเดือนนี้ในเรื่องครอบครัวเนี่ย มันก็จะมีความรักความเข้าใจกันมากกว่าเดือนที่ผ่านมานะคะ หรือใครที่เพิ่งเริ่ม เอ่อ แต่งงานเริ่มคบกันนะคะ ก็น่าจะมีความสัมพันธ์ที่แน่นแน่นแฟ้นขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนรักเก่ากลับมาเนี่ย มันก็น่าจะสร้างปัญหาให้กับคุณนะคะ พอสมควรเลย โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณยังรักเขาแล้วเขากลับมาขอคืนดีด้วยเนี่ยนะคะ มันจะกลายเป็นเหมือนรักซ้อนได้นะคะ นั้นตรงนี้ต้องระวังนะ อืม อาจารย์ขอให้คำแนะนำนะคะ ให้กับชาวราศีตุลดีกว่านะคะ ดูซิว่า Nature Whisper นะคะ ไพ่ Oracle ชุดนี้นะคะ จะให้คำแนะนำดีๆอะไรกับชาวราศีตุลบ้างนะคะ อาจารย์ขอสามใบนะ ใบที่หนึ่งนะคะ Renewal of Peace นะคะ อืม เหมือนให้ชาวราศีตุลนะคะ ค้นหาความสงบอะไรในใจนะคะ ที่เป็นแบบในรูปแบบใหม่ๆนะคะ เหมือนจบด้วยไพ่ใบนี้เลยนะคะ ออกไปพักกายพักใจนะคะ หรือโยกย้ายไปสู่ที่ใหม่นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตนะคะ แล้วทำให้เรารู้สึกเหมือนมันมีการเกิดใหม่ในแง่ของความรู้สึกเกิดใหม่ในแง่ของจิตใจนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะ Fresh Approach นะคะ หาหนทางใหม่ๆนะคะ อะไรที่เราไม่เคยทำให้ลองทำนะคะ ชาวราศีตุล อืม ลองดูนะคะ หนทางแก้ไขปัญหาใหม่ๆนี่แหละ อาจจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะ ไพ่บอกอย่างนั้นเลยนะคะ Empower Empowerment นะคะ เพิ่มพลังในตัวคุณนะคะ เพราะนั้นอะไรที่อาจารย์รู้สึกว่าพลังงานในชาวราศีตุลในเรื่องของการตัดสินใจหรืออะไรตรงนี้มัน drop ลงนะคะ ไพ่ก็แนะนำนะคะ ตรงนี้สร้างกำลังใจกับตัวเองให้เพิ่มขึ้นนะคะ ให้ชาวราศีตุลคนเดิมที่เข้มแข็งอดทนนะคะ เป็นคนที่มีเหตุผลนะคะ กลับมานะคะ top form เหมือนเดิมนะ <laughs> ค่ะ อ่ะ ขออีกสักชุดหนึ่งดีกว่านะคะ อาจารย์อยากจะได้ ขอเป็นชุดนี้บ้างนะคะ ขอสามใบนะคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมนิดนึง Trust นะคะ อืม เราต้องไว้ใจนะคะ ไว้ใจทั้งตัวเราเองนะคะ แล้วก็ไว้ใจทั้งคนที่เรารักด้วยนะคะ เพราะนั้นไพ่ใบนี้พอขึ้นมาไว้ใจเนี่ย อย่าทำให้ความไว้วางใจที่คนอื่นมีกับเราเนี่ยมันเสียไปนะ เพราะนั้นชาวราศีตุลนะคะ ไม่ไขว้เขว ไม่ออกนอกลู่นอกทางนะ <laughs> ไพ่เตือนนะ Happiness นะคะ อืม ถ้าเราไม่ออกนอกลู่นอกทางเนี่ย ความสุขนะคะจะเป็นของเราแน่นอนนะคะ อย่าไปคิดมากนะคะ อะไรที่จบแล้วก็จบกันไปนะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ เห็นไหมคะ ความกังวล <laughs> นะคะ ถึงเราจะกังวลมากแค่ไหนนะคะ มันก็แก้อะไรไม่ได้นะคะ เพราะนั้นให้ ระวังในเรื่องความกังวลของชาวตุลในเดือนนี้นะคะ มาเต็มเลยนะคะ ทั้ง แปด ดาบ ทั้ง เก้า ดาบนะคะ เพราะนั้นไพ่ก็แนะนำนะคะ ให้สร้างพลังใจให้กับเราดีกว่านะคะ อย่าไปกังวล อย่าไปอะไรกับมันมากนะคะ ถ้าถึงเวลาที่มันต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่มันจำเป็นต้องหาวิธีการใหม่ๆในการแก้ไขปัญหานะคะ ให้หามาเลยนะคะ แล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในทางที่ดีขึ้นนะคะอืม เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์ณรีก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้ชาวราศีตุลนะคะ ที่กำลังปรับเปลี่ยนกับชีวิตของคุณนะคะ การปรับเปลี่ยนตรงนี้มันอาจจะยังไม่ลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนตุลาเนี่ยมันก็อาจจะยังคงต้องมีการปรับเปลี่ยนชีวิตกันต่อนะคะ เป็น new normal นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้อง <laughs> เขาเรียกว่ามีลู่ทางนะคะ มีอะไรหลายๆอย่างในชีวิตที่เป็นทางเลือกเป็นทางออกที่ดีนะคะ แล้วตรงนี้เราก็จะ อืม เขาเรียกว่า ในที่สุดมันจะ balance ชีวิตได้นะคะ มันจะทำให้ชีวิตของเราสมดุลได้นะคะ เหมือนกับการถ่ายเทสายน้ำจากถ้วยหนึ่งไปสู่อีกถ้วยหนึ่งนะคะ เป็นการปรับเปลี่ยนชีวิตของเรานะคะ ให้มันมีความสุข มันมีความเข้าใจสถานการณ์แล้วมันอยู่ได้นะคะ ในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้ ในสถานการณ์โลกที่มันเป็นไปแบบนี้นะคะ อืม อยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นนะคะ ชาวตุล แล้วเราจะค้นพบนะคะ โลกที่เป็นของเรานะคะ เป็นโลกที่ชาวตุลเนี่ยสร้างขึ้นนะคะ แล้วมีสิ่งที่ชาวตุลเนี่ยปรารถนาอยู่ในนั้นนะคะ อาจจะมีลูกมีครอบครัวนะคะ อาจจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตเราหรือคนที่ยังมีความสุขนะคะ กับคู่ครองคนเดิมนะคะ ก็จะมีความสุขยิ่งขึ้นนะคะ อาจารย์ณรีก็เป็นกำลังใจให้เลยนะคะ ก็ขอบคุณชาวตุลนะคะ ทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้ายังไงก็ช่วยติดตามกำลังใจให้กับอาจารย์ณรีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ